สั่งสอนหนูไม่ดีอ่ะ
ใช่แม่สั่งสอนหนูให้ดีไงคะ ถ้าหนูไม่ตั้งใจเรียนพรุ่งนี้แม่จะทำอะไรคะ พรุ่งนี้แม่จะไประเบิดโรงเรียนครับ
หนูเหมือนโรงเรียนแต่หนูก็รักโรงเรียนหนูอ่ะ
หนูรักโรงเรียนหนูอะครับ ถ้าไม่ตั้งใจเรียนก็แสดงว่าไม่รักโรงเรียนใช่เปล่า
ไม่ตั้งใจเรียนหนูก็รักโรงเรียนอยู่แล้วอ่ะ
หรอต้องตั้งใจเรียนด้วยสิถ้าเด็กรักโรงเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนด้วยสิ
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่รักโรงเรียนแม่ก็จะไประเบิดโรงเรียน
หนูรักโรงเรียนหนู
งั้นต้องตั้งใจเรียนนะคะเข้าใจไหมครับ
อะไรคะ
งั้นเพราะฉะนั้นต้องเขียนเขียนหนังสือแล้วเขียนหนังสือ เขียนพระผู้เฒ่าเขียนได้ไหม
เขียนได้
เขียนให้แม่ดูสิ ดินสอจับขึ้นมาอืม อ่าอ่านั้นอะไรนั่นมันเน่ามันนอนหนูผู้เน่าแล้วไม่ใช่ผู้เฒ่า
มันเป็นมอไม่ให้มันกลายเป็นมอม้าเลยอ่ะ
มอม้าอะไรนะมันนอนหนูนั่นน่ะไม่ใช่ทั่วผู้เฒ่าพรุ่งนี้จะไประเบิดโรงเรียนคอยดูนะ พรุ่งนี้แม่จะไประเบิดโรงเรียนหนู
หนูรักโรงเรียนอ่ะ
ก็หนูดูหนูเขียนนี่ <laughs> ผู้เน่า มีแต่ผู้เฒ่านี่ผู้เน่า พรุ่งนี้แม่ไประเบิดโรงเรียน
หนูรักโรงเรียนหนู
แล้วทำไมไม่ตั้งใจเรียนล่ะ
อย่ามาระเบิดโรงเรียนหนูดิ ทำไมไปโรง ไปโรงเรียนของหนูอ่ะ
อืมอืมอ่ะอ่ะอ่ะ